ผู้หญิงแพ้ทางผู้ชายที่มี 3 สิ่งนี้ ข้อที่ 1 รุกน้อยๆแต่รุกนานๆมีหลายๆคนคิดว่าความสำเร็จของฉันก็คือการพุ่งชนซึ่งชีวิตจริงเนี่ยการพุ่งชนโดยการแบบโหจีบเลยบอกรักเลยบอกรักตลอดเวลารัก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 อย่างเงี้ยมันไม่มีเสน่ห์มันหมดเสน่ห์เทคนิคก็คือคุณจะต้องใช้คำพูดให้เป็นในการค่อยๆหยอดเหมือนน้ำหยดลงบนหินวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่านะครับก็สามารถที่จะค่อยๆได้ใจแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่มีความมั่นใจซื้อสีผึ้งแล้วก็จะมีวิธีใช้นะครับแถมไปด้วยเนาะและมาสู่ข้อที่2นะครับก็คือผู้ชายที่ให้เกียรติ ไม่ได้แบบรังเกียจนะครับให้เกียรติในที่นี้ก็คือการที่เรารู้จักว่าอะไรควรอะไรไม่ควรโดยเฉพาะการที่เราล่วงเกินเขา รู้ไหมครับว่าผู้หญิงหลายๆคนที่เขามองผู้ชายจะนำไปเป็นคู่แต่งงานในชีวิตนะครับเขาจะมองจุดนี้เป็นจุดสำคัญหลักเลยนะว่าผู้ชายคนนี้ให้เกียรติเขาหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นผู้ชายที่อาจจะแบบ ด่าแฟนต่อหน้าคนอื่นเลยนะครับหรือลงไม้ลงมือเลยอย่างเงี้ยผู้หญิงคนนั้นจะรู้สึกว่าไม่น่าคบแหละถ้าเขาตัดใจได้แต่แรกเขาจะรีบตัดใจนะครับแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะตัดใจไม่ได้เนาะคบกับผู้ชายคนนั้นไปนานแล้วอันนี้ก็ต้องเห็นใจเนาะถ้าเกิดมีใครมีเพื่อนฝูงที่เป็นในลักษณะนี้นะครับก็สามารถช่วยดึงเพื่อนกลับมายังจุดที่ควรจะเป็นได้นะครับและมาสู่ข้อที่3ผู้ชายที่เอาใจใส่น้อยมากนะที่ผู้ชายคนใดคนหนึ่งจะมีความละเอียดอ่อนในการเอาใจใส่เพราะว่าโดยนิสัยของผู้ชายจริงๆแท้ๆเนี่ยเขาจะมักจะเฮฮาปาร์ตี้แล้วก็แบบไปไหนก็ไปตบหัวลูบหลังกับเพื่อนนะครับชวนไปเล่นเกมก็ไปชวนไปกินหมูกระทะก็ไปมันดูง่ายๆอะไรทำนองนั้นแต่ผู้ชายคนใดก็ตามที่มีความละเอียดอ่อนตรงนี้เข้าใจความรู้สึกผู้หญิงเห็นอกเห็นใจผู้หญิงเข้าใจในภาพรวมต่างๆที่ผู้หญิงคนนั้นเป็นเช่นผู้หญิงคนนั้นอาจจะชอบอ่านการ์ตูนผู้ชายคนนั้นก็ไม่หงุดหงิดไม่โวยวายเข้าใจด้วยซ้ำว่าผู้หญิงต้องการอ่านการ์ตูนและก็เอาใจใส่ว่าอ๋ออ่านการ์ตูนเป็นยังไงเหรอไถ่ถามในเรื่องการ์ตูนเข้าไปอยู่ในโลกของการ์ตูนที่ผู้หญิงคนนั้นชอบหรือจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าผู้หญิงอาจจะชอบชอบเสื้อผ้าผู้ชายคนนี้ก็เข้าไปอยู่ในโลกของการชอบเสื้อผ้าของผู้หญิงคือไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับแต่ว่าเข้าใจว่าอ๋อผู้หญิงเขาอยากจะซื้อสิ่งที่เขาต้องการนั่นคือสิ่งที่เขาชอบมันก็คล้ายๆกับตัวผู้ชายเองใช่ไหมครับผู้ชายอย่างเราก็มักจะหมกมุ่นกับสิ่งที่เราชอบเหมือนกันแต่งบ้านซื้อโมเดลมาเล่นเป็นเด็กๆเราก็เป็นใจเขาใจเราถ้าเกิดคุณรู้เทคนิคนี้คุณจะได้ใจผู้หญิงอย่างสู้ดังนั้นผู้หญิงแพ้ทางผู้ชายที่มี3สิ่งนี้